สบายดีเด้อจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวพิมพ์ปากเซคือเก่าเด้อจ้า จ้า ปัจจุบันนี้สาวพิมพ์ปากเซกะทำงานอยู่เมืองไทยเด้อจ้า เป็นสาวลาวใต้ สาวนครปากเซ สาวแขวงจำปาสักเด้อจ้า จากคลิปนี้สาวพิมพ์ปากเซกะสิมาเว้าถึงแบบหลายๆคนเนาะ กะเคยถามสาวพิมพ์เข้ามาหลายกันเนาะ กะคือหม่องที่สาวพิมพ์เคยเฮ็ดงานเนาะจ้า แล้วกะหลายๆคนเนาะเคยถามว่า เป็นหยังเนาะคนลาวจึงบ่มักเฮ็ดงานอยู่บ้านตัวเองเนาะ ทั้งๆที่อยู่บ้านตัวเองก็มีโรงงาน แล้วก็มีงานให้เฮ็ดเนาะ แล้วก็เป็นหยังคือต้องเลือกที่สิแบบจากลูกจากเต้าจากพ่อจากแม่มาทำงานอยู่เมืองไทยเนาะ สาวพิมพ์กะถืกเจ้านายกะเคยถามสาวพิมพ์มาเนาะ คำถามนี้เนาะว่าเป็นหยังอยู่บ้านเนาะบ่มีแนวเฮ็ดบ่ เพราะว่าเพิ่นกะเห็นแต่คนลาวเนาะขึ้นมาทำงานอยู่เมืองไทย แล้วกะเพิ่นกะถามว่าเป็นหยังคือบ่พากันอยู่บ้านเนาะ เพิ่นเคยถามสาวพิมพ์เข้ามา แล้วกะหลายๆคนเนาะถามกันเข้ามาเนาะ ว่าเป็นหยังคือบ่ทำงานอยู่ฝั่งบ้านตัวเองเนาะ ทั้งๆที่บ้านสาวพิมพ์กะมีโรงงาน มีโรงจักรโรงงานหลายอยู่เนาะ แต่บ่เลือกเฮ็ดกันเนาะ แต่เลือกที่จะขึ้นมาทำงานเมืองไทยกันเนาะ เลือกที่สิจากลูกจากพ่อจากแม่ขึ้นมาสู้อยู่เมืองไทยเนาะจ้า สาวพิมพ์เองก็สิมาเว้าถึง สาวพิมพ์เคยไปเป็นพนักงานโรงงานอยู่ฝั่งลาวมาแล้วเนาะ กะถ้าผิดพลาดประการใด สาวพิมพ์ปากเซกะขอโทษขออภัยเนาะ ถ้าบางอย่างสาวพิมพ์อาจสิเว้าผิดพลาดประการใดไปเนาะ พิมพ์เองกะเว้าด้วยแบบสาวพิมพ์เคยทำงานมาเนาะ อยู่โรงงานเนาะจ้า กะสิมาเว้าถึงว่าสวัสดิการหรือว่าอิหยังเนาะที่แบบแตกต่างกันบ่จากเมืองไทยเนาะ สาวพิมพ์กะสิมาเว้าให้พี่ๆทุกคนได้รับฟังในคลิปนี้เนาะ กะหลายๆคนเนาะมักถามกันเข้ามา เพราะว่าเพิ่นกะเคยเห็นอยู่ฝั่งลาวมีโรงงาน แล้วกะมีเฒ่าแก่ฝั่งไทยเนาะ เพิ่นไปเฮ็ดโรงจักรโรงงานอยู่บ้านพิมพ์หลายเนาะ แต่ว่าส่วนหลายคนลาวกะเลือกสิขึ้นมาอยู่เมืองไทยเนาะ กะคือมันเป็นหยังเนาะ พิมพ์กะสิบอกง่ายๆว่าเป็นหยังคือบ่พากันเฮ็ดเนาะจ้า เป็นหยังคือต้องเลือกขึ้นมาทำงานอยู่เมืองไทยเนาะ สาวพิมพ์กะเป็นคนหนึ่งที่ไปเฮ็ดงานโรงงานอยู่ลาวมาแล้วเนาะ กะตอนที่สาวพิมพ์ลงกลับไป ตอนคิดว่าสิอยู่บ้านเนาะ กะหางานเฮ็ดอยู่ฝั่งบ้านตัวเองเนาะ พิมพ์เองกะไปสมัครงานอยู่บ้านของสาวพิมพ์เนาะ กะเป็นโรงงานวิกผมเนาะจ้ะ วิกผมปลอมนี่ก็คือเป็นบริษัทของญี่ปุ่นไทยเนาะ ที่เป็นบริษัทญี่ปุ่นเนาะ ญี่ปุ่นกับไทยเนาะ ที่เพิ่นร่วมมือกันเฮ็ดเนาะ เพิ่นกะ ພະແນກທີ່ສາວພິມຢູ່เนาะ ก็อาจจะมีแต่หัวหน้าคนไทยเนาะจ้ะ พี่ๆทุกคนเนาะ มีแต่คนไทยไปอยู่เนาะ ก็เป็นโรงงานวิกผมเนาะ สาวพิมเองก็ขอบ่เอ่ยชื่อโรงงานเพิ่นเนาะ กะสาวพิมเองกะไปเป็นพนักงานเนาะ ได้เกือบปีหนึ่งเนาะจ้ะ เกือบได้ปีหนึ่งเนาะ กะคือสิมาเว้าว่าสวัสดิการหรือว่าอิหยังเนาะ แบบแตกต่างกันบ่เนาะกับฝั่งไทยเนาะ สาวพิมเองกะถ้าเว้าผิดพลาด สาวพิมก็ขอโทษขออภัยเนาะ กะคือสาวพิมเองกะไปสมัครงานเนาะ กะคือ กะต้องสอบถามประวัติเนาะ แล้วกะผ่านบ่หรือบ่ผ่านเนาะ พิมเองกะถืกสอบถามประวัติเนาะ แบบอยู่ไส อยู่บ้านหยังเนาะ เพิ่นก็ถามแบบรายละเอียดเนาะจ้ะ สิมีสะเมียนเพิ่นถามเนาะ คัดกรองคักแน่เนาะ ก่อนเฮาสิได้เข้าเฮ็ดเวียกเนาะจ้ะ หลังจากนั้นสาวพิมกะผ่านการที่แบบเพิ่นเอิ้นไปอบรมหรือเอิ้นไปถามอิหยังเนาะ พิมเองกะเอิ้นบ่ถูกเนาะจ้ะ พี่ๆทุกคนเนาะ กะคือสาวพิมกะผ่าน แต่ว่าบ้านพิมกับหม่องเฮ็ดเวียกไกลกันหลายโลเนาะจ้ะ ประมาณเกือบหลายโลเนาะจ้ะ เพราะว่าประมาณ 20 กว่าโลได้เนาะ สาวพิมคิดว่าเนาะ ประมาณ 20 กว่าโลได้เนาะ เพราะว่าพิมเองกะมีรถรับส่งมารับเนาะ ฮอดบ้านเลยเนาะจ้ะ พี่ๆทุกคนเนาะ กะคือสะดวกสบายเนาะ กะมีรถรับส่ง แล้วกะมีประกันสังคมเนาะ ประกันสังคมเนาะ เพราะว่าเป็นบริษัทเนาะ สาวพิมกะอยู่เฮ็ดวิกผมเป็นบริษัทเนาะจ้ะ เพราะว่าหัวหน้าคุมงานก็เป็นคนไทยเบิดเนาะจ้ะ ต่างแต่พนักงานนี่เป็นคนลาวเนาะจ้ะ แล้วกะมีประกันสังคมเนาะ แล้วกะมีบัตรกดเงินเนาะจ้ะ แล้วบัตร ATM กดเงินเนาะ มีแบบคืออยู่คล้ายๆคืออยู่ฝั่งไทยเลยเนาะจ้ะ พี่ๆทุกคนเนาะ มีรถรับส่งเนาะจ้ะ สาวพิมกะตรียมโตเนาะ หรือว่าตื่นแต่เช้ามาเนาะ ก็คือประมาณ 6 โมง 40 นาทีนี่คือไปยืนหม่องที่รถเขามารับเอาที่เป็นจุดเนาะจ้ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็นั่งรถมาทำงานเนาะ ให้มันทัน 8 โมงเนาะจ้ะ แล้วก็กินข้าวเที่ยงเนาะจ้ะ พี่ๆทุกคนเนาะ มีจ้า แล้วพิมก็สิเว้าถึงตอนเพลเนาะ ก็คือสิมีข้าวเนาะ เพิ่นหุงไว้เป็นหม้อเป็นหม้อไว้ให้เนาะ ให้แบบให้พนักงานเนาะ ตอนที่สาวพิมทำงานกะพนักงานก็มีประมาณ 100 กว่าคนเนาะจ้ะ อยู่ที่ทำงานอยู่ที่วิกผมเนาะ 100 กว่าคนเนาะ เกือบเข้า 200 เนาะจ้ะ แล้วกะเพิ่นสิหุงข้าวไว้เป็นหม้อเป็นหม้อเนาะ แต่กับต้องให้เฮาหาไปเองเนาะจ้ะ พี่ๆทุกคนเนาะ ก็คือเพิ่นสิมีแต่ข้าวไว้ให้เนาะ พิมกะสิมาเว้าถึงว่า โรงงานอยู่ฝั่งลาวเนาะกับเมืองไทยเนาะ แตกต่างกันบ่เนาะ พิมเองกะบ่ค่อยได้ทำงานอยู่โรงงานเมืองไทยปานใดเนาะ ส่วนหลายกะสิเฮ็ดแต่งานบ้านเนาะจ้ะ พิมเองกะจะมาเว้าถึงว่าฝั่งลาวเนาะ โรงงานอยู่เมืองลาวเนาะ มันแตกต่างกันแนวใด ถึงแบบบ่อยากมีคนอยู่เนาะ ถึงอยากมีแต่คนมาทำงานอยู่เมืองไทยเนาะจ้ะ พี่ทุกคนเนาะ ก็คือมีข้าวหุงไว้ให้กินเนาะ แล้วกะเลิกเวียกนี่แม่น 5 โมงเนาะจ้ะ สาวพิมเองกะเฮ็ดงานก็คือวิกผมเนาะ ผมปลอมนี่เนาะจ้ะ พี่ๆทุกคนเนาะ เป็นผม เป็นหัวเนาะ เฮากะมีเข็มถักเนาะ พิมกะสิให้เบิ่งรูปภาพเนาะ เป็นเข็มถักเนาะ พิมเองกะอยู่เกือบปีเนาะจ้ะ พี่ๆทุกคนเนาะ อันนี้สาวพิมสิมาเว้าถึงรถที่รับส่งเนาะ ก็คือรับเช้าเย็นกลับเนาะจ้ะ พี่ๆทุกคนเนาะ รถรับส่งถึงบ้านเลยเนาะ ถามว่าก็ดีบ่ ดีเนาะจ้ะ พี่ๆทุกคนเนาะ สาวพิมเองก็บ่ได้นั่งรถเสียน้ำมูกน้ำมันมาเนาะ ก็คือสวัสดิการเขาก็ดีเนาะ สาวพิมก็สิมาเว้าถึงยามสงกรานต์หรือว่ายามปีใหม่เนาะ ก็คือมีเล่นแบบจกสลากหยังกันเนาะ เล่นปีใหม่ เล่นสงกรานต์เนาะ ก็คือเล่นคล้ายๆเมืองไทยเนาะ พิมว่าเนาะ คล้ายๆเลยเนาะ คือแบบ เพราะว่าอยู่ฝั่งที่เป็นหัวหน้าคุมงานคือคนไทยเบิดเลยเนาะ กะเพิ่นกะเอาแบบคล้ายๆฝั่งไทยเนาะ ไปเฮ็ดเนาะ พิมกะสิเว้าให้ฟังเนาะ ก็คือมีจับสลากของขวัญ มีรางวัล มีรถ มีตู้เย็น มีทีวี มีหม้อหุงข้าวเนาะ แต่ละปีเนาะ สงกรานต์ ปีใหม่เนาะ เพิ่นสิเฮ็ดแบบแนวนั้นทุกปีเนาะ ตามที่สาวพิมเคยไปอยู่เกือบปีเนาะ สาวพิมกะไปลุ้นนำเขาเนาะ แต่บ่ได้เป็นผู้โชคดีเนาะ มีรถมอเตอร์ไซค์เนาะ ที่มีจกสลาก แล้วกะมีหลายๆอย่างรางวัลเนาะ ที่เพิ่นเอามาให้พนักงานเล่นกันเนาะ กะและสาวพิมกะสิมาเว้าถึงเงินเดือนออกเนาะ ก็คือสิออกวันที่ 31 เนาะจ้ะ 30 31 เนาะ ทุกเดือนเนาะ ออกเป๊ะๆเนาะจ้ะ พี่ทุกคนเนาะ ก็คือแบบออกบ่เคยพลาดเนาะ ออกประมาณ 5 โมงเป๊ะนี่ก็คือสิแบบมีตู้กดอยู่หน้าโรงงานเนาะ กะพนักงานนี่กะเลิกงานแล้วก็แล่นไปยาดกันกดเนาะจ้ะ กะม่วนเนาะ สาวพิมกะม่วนเนาะ เฮ็ดเวียกอยู่บ้านตัวเองเนาะ อันนี้สาวพิมสิมาเว้าถึงเงินเดือนเนาะ ทีนี้เนาะจ้ะ พี่ๆทุกคนเนาะ เงินเดือนกะคือ ถ้าพิมไล่สะเลี่ยฝั่งไทยเนาะจ้ะ แต่ก่อนนั้นสาวพิมได้เงินเดือนหนึ่ง เข้าทำอิดได้ 900,000 กีบเนาะจ้ะ พี่ๆทุกคนเนาะ บ่ฮอดล้านเนาะ 7 ปีผ่านมาเนาะ ที่สาวพิมเคยทำงาน หรือว่าเฮ็ดงานโรงงานมาเนาะ ได้ 900,000 กีบเนาะ ถ้าเฉลี่ยเป็นเงินไทยปัจจุบันนี้กะบ่ฮอด 2,000 อะ ที่พิมไล่ให้ประมาณ 2,000 เนาะจ้ะ และกะถ้าเฮาอยู่ขึ้น อยู่ไปอีก ไปหลายเดือนไปเนาะ และกะเพิ่นสิมี เพิ่มขึ้นให้เฮาไปเนาะ สาวพิมกะอยู่ไปเรื่อยๆ สาวพิมกะได้ 1,200,000 เนาะจ้า ถ้ามาแปล มาไล่เป็นเงินไทยปัจจุบันนี้เนาะ สาวพิมมาไล่เป็นเงินไทยเอาปัจจุบันเนาะ ก็ถ้าไล่ไปแต่ก่อนก็อาจสิบ่ฮอด 2,000 กว่าเนาะ ก็อาจสิประมาณ 2,000 เกือบเข้า 2,500 2,600 2,700 นี่เนาะ ประมาณนี้เนาะจ้า พี่ๆ ทุกคนเนาะ 1,200,000 เนาะ ของเดี๋ยวนี้เนาะ เงินของเดี๋ยวนี้เนาะ ก็คือประมาณนั้นเนาะ สาวพิมก็ไล่แบบบ่ค่อยแม่นปานใดเนาะ แต่เว้าคร่าวๆ ให้พี่ๆ ทุกคนได้รับฟังกันว่า แตกต่างกันตรงที่เงินเดือนเนาะจ้ะ พี่ๆ ทุกคนเนาะ แต่ก็ว่ามีโอเนาะ ถ้าเฮาเฮ็ดไว หรือว่าเพิ่นกำหนดมาให้เฮาส่ำนี้เนาะจ้ะ สมมุติว่าเพิ่นให้กำหนดเฮามาว่า ในมื้อหนึ่งหรือว่าในจำนวนนี้เนาะ เฮาเฮ็ดแล้วเนาะ เฮาก็ไปเอาหัวใหม่มา ก็คือเป็นเงินพิเศษของเฮาเนาะ ก็คือได้ต่างหากเนาะ นอกจากรายวันเนาะ ได้ต่างหากอีกเนาะจ้ะ สาวพิมก็เป็นคนที่เฮ็ดงานไวแหน่เนาะ ก็คือ ก็สิได้เงินเพิ่มขึ้นมาอีกแหน่ แต่ก็เพิ่มก็บ่เกินในเดือนหนึ่ง 1,500,000 เนาะจ้ะ พี่ๆ ทุกคนเนาะ 1,500,000 ก็คือถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ 2,000 เกือบเข้า 3,000 เนาะ เอาแบบพิมก็ไล่เป็นเงินบาทให้พี่ๆ ทุกคนฟังคร่าวๆ เนาะ บางคนก็ว่า เออ มันถูกแนวใดเนาะ เงินฝั่งลาวกับฝั่งไทยเนาะ ถูกเนาะจ้ะ พี่ๆ ทุกคนเนาะ ก็คือแนวอื่นหรือว่าอย่างอื่น ดีทุกอย่างเนาะ แต่ว่าค่าแรงของสาวพิมเนาะ คือถูกหลาย ขนาดเฮ็ดทั้งแบบเงินพิเศษนำเนาะ สาวพิมเองก็ได้เดือนหนึ่งแค่ 1,500,000 เองเนาะ ถ้าเป็นเงินไทยก็บ่ฮอด 3,000 เนาะจ้ะ พี่ๆ ทุกคนเนาะ เพราะถ้าปัจจุบันนี้ก็สิได้ 3,000 เป๊ะเนาะ เพราะว่าเงินเฟ้อเนาะ มันก็เลยสิไล่เนาะจ้ะ ถ้าเป็นสมัยแต่ก่อนก็อาจสิบ่ได้เนาะ นั่นแหละเนาะ สิ่งที่แบบหลายๆ คนถามกันเข้ามาเนาะ เป็นหยังคือแบบบ่เลือกเฮ็ดงานอยู่บ้านตัวเองเนาะ ก็คือสาวพิมก็เคยผ่านมาแล้วเนาะ เฮ็ดมาแล้วเนาะ เงินก็บ่กุ้มกินเนาะจ้ะ พี่ๆ ทุกคนเนาะ ก็คือส่ำสิได้เดือนหนึ่งเนาะ พิมเองก็ไปเฮ็ดงานทุกมื้อ ต้องซื้อข้าวกินเนาะ กลับมาก็ต้องซื้อกับข้าวมาสู่ครอบครัวกินเนาะ ก็เลยเฮ็ดไปเฮ็ดมายิ่งเป็นหนี้เป็นสินเนาะ พี่ๆ ทุกคนเนาะ เพราะว่าอยู่โรงงานเพิ่นมีเงินให้ออกเนาะ สาวพิมเองก็ไปเอาเงินขี้หลอกเพิ่นมาเนาะ เอามาแล้วบัดนี้แต่ละเดือนต้องใช้หลอก แต่บางเดือนพิมก็บ่ได้ใช้ต้นเนาะ ก็เลยแบบอุลุงตุงนังเข้าแบบหนี้สินหลายเนาะ พิมเองก็เลยตัดสินใจเนาะ ลาออกเนาะ เฮ็ดเวียกเกือบได้ปีเนาะ สาวพิมก็ลาออกจากงาน คือแบบใช้หนี้ใช้สินเขาแล้วเนาะ ที่พิมเอาเงินมาเนาะ แล้วก็ใช้เขาไปได้เบิด แล้วพิมก็ตัดสินใจเว้ากันกับแฟนพิมเนาะจ้ะ ก็เลยพากันขึ้นมาทำงานอยู่เมืองไทยนี่แหละจ้ะ จนปัจจุบันนี่แหละจ้ะ สาวพิมเองก็เลยจ้ะ กะนี่แหละเนาะ คือสาวพิมอยากมาเว้าให้พี่ๆทุกคนฟังเนาะ บางคนก็ถามกันเข้ามาเนาะ บ่ว่าเป็นเถ้าแก่พิมหรือว่าเป็นพี่ๆทุกคนเนาะ ที่แบบอยู่อ้อมข้างพิมเนาะ ว่าเป็นหยังคือบ่เลือกเฮ็ดงานอยู่โรงงาน เพราะว่าเพิ่นเห็นโรงงานอยู่ฝั่งลาวก็มีหลายเนาะ พิมเองก็อยากบอกว่า ถามว่าอยู่บ้านเฮามันก็ดีบ่เนาะ ก็ดีอยู่ แต่ว่าเงินเดือนเฮาน้อยหลายเนาะ เฮาบ่พอใช้เนาะ แบบว่าพอกินแต่สืบมื้อไปเนาะจ้ะ พี่ๆทุกคนเนาะ พอได้กินแต่สืบมื้อไปเนาะ ถามว่าเฮาอยากเก็บเอาซื้อแนวอื่นเนาะ ไปซื้อแบบสิ่งที่เฮาอยากได้นะ มันบ่พอเนาะ มันบ่ได้เนาะ ก็พอแต่ได้หามาแล้วก็กินไปแต่ละมื้อไป แล้วก็ลางเทื่อก็บ่กุ้มเดือนเนาะ มันก็เลยแบบเฮ็ดให้สาวพิมต้องตัดสินใจเนาะ ออกเนาะ ออกจากโรงงานวิกผมที่สาวพิมเคยอยู่เนาะ เพราะว่าทุกอย่างอิหยังก็ดีเนาะ ก็คล้ายๆแบบ คล้ายๆคือฝั่งไทยเบิดทุกอย่างเนาะ นับแต่จกสลาก นับแต่เล่นปีใหม่ นับแต่อิหยังก็คือกันเนาะ พิมคิดว่าคือกันกับฝั่งไทยเนาะ ต่างแค่ว่าเงินเดือนฝั่งลาวถูกเนาะ พิมเองก็เว้ามาแล้วเนาะ ก็คือแบบต่างกันหลายเนาะ จากพี่ๆทุกคนเนาะ เงินเดือนฝั่งบ้านพิมกับฝั่งไทยเนาะ สาวพิมเองก็เลยต้องเลือกที่สิแบบกลับมาสู้ชีวิต กลับมาใช้ชีวิตอยู่ฝั่งไทยอีกเนาะ เพราะตอนนั้นก็คิดว่าสิเมืออยู่บ้านเนาะ เห็นโรงจักรโรงงานอยู่ฝั่งบ้านพิมหลายเนาะ คิดว่าต้องไปเฮ็ด แล้วก็สิอยู่ให้หลาย แล้วก็อยู่กับลูกกับพ่อกับแม่เนาะ แต่ <laughs> ก็อยู่บ่ได้เนาะจ้า คลิปนี้สาวพิมก็สิมาเว้าถึงนี่แหละเนาะ คือสาวพิมเว้ามาเนาะจ้า คือแบบว่า เป็นหยังเนาะ คือบ่เลือกที่สิเฮ็ดงานโรงงานอยู่บ้านตัวเอง และเป็นหยังคือต้องจากบ้าน จากเมือง จากพ่อ จากแม่ ถิ่มเฮือนถิ่มซานมาทำงานอยู่เมืองไทยเนาะ ก็คือเนาะ ค่าแรงถูกเนาะจ้ะ พี่ๆทุกคนแน่ อย่างอื่นแนวอื่นดีทุกอย่างเนาะ ต่างแค่ค่าแรงถูกเท่านั้นเนาะ สาวพิมเองกะ ถ้าเว้าหยังผิดพลาดประการใด สาวพิมขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ ก็คือเว้าจากแบบประสบการณ์ของสาวพิมเคยทำงานมาเนาะ เคยทำงานโรงงานมาเนาะจ้ะ กะสำหรับคลิปนี้สาวพิมปากเซกะสิขอจบคลิปลงส่ำนี้เด้อจ้ะ ถ้าผิดพลาดประการใดสาวพิมก็ขอโทษขออภัยเนาะ กะฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเนาะ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้สาวพิมมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้กะขอลาไปก่อน ขอสบายดี สวัสดีจ้า